กิจกรรมที่ เจ็ดจุดหนึ่ง การทดลองศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความดันและปริมาตรของอากาศ จุดประสงค์การทดลอง ทดลองและอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความดันและปริมาตรของอากาศ วัสดุและอุปกรณ์ กระบอกฉีดยาพลาสติกขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนที่หนึ่ง เอาดึงก้านกระบอกสูบให้มีปริมาตร สิบ มิลลิลิตร และใช้ปลายนิ้วมืออุดปากกระบอกฉีดไว้ จากนั้นกดก้านกระบอกฉีดช้าๆจนกระทั่งมีปริมาตรอากาศเป็น ห้า มิลลิลิตร ปล่อยที่กดกระบอกฉีดและสังเกตบันทึกผล ข้อที่สอง ดึงก้านกระบอกฉีดให้มีปริมาตรของอากาศเป็น สิบ มิลลิลิตร ใช้ปลายนิ้วมืออุดกระบอกฉีดไว้ ใช้ จากนั้นดึงกระบอกฉีดขึ้นอย่างช้าๆจนกระทั่งมีปริมาตรเป็น ยี่สิบ ปล่อยมือด้านกระบอกฉีดและสั่งอย่างช้าๆสังเกตและบันทึกผล
กิจกรรม เจ็ดจุดสอง การทดลองการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิของอากาศ จุดประสงค์การทดลอง ทดลองและอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิของอากาศ วัสดุ น้ำยาล้างจาน น้ำร้อน น้ำเย็น และขวด ขั้นตอนที่หนึ่ง จุ่มขวดลงในน้ำยาล้างจานให้เกิดฟิล์มบางๆ จากนั้นจุ่มลงในน้ำร้อน ขั้นตอนที่สอง จุ่มขวดลงในน้ำยาล้างจาน เพื่อให้เกิดแผ่นฟิล์มบางๆ จากนั้นจุ่มลงในน้ำเย็น สังเกตและบันทึกผล
กิจกรรม เจ็ดจุดสี่ การทดลองศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและจำนวนมวลของแก๊ส จุดประสงค์การทดลอง ทดลองและอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและจำนวนมวลของแก๊ส อุปกรณ์และสารเคมี หนึ่ง ลูกโป่ง สอง ผงฟู สาม ขวด สี่ ส้มสายชู วิธีการทดลอง เอาลูกโป่งแบบไม่รั่วครับ สามหมายเลขใส่ผงฟู ใส่แล้วเรียบร้อยครับ ขนาด หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ขนาด ศูนย์จุดห้า กรัม แล้วก็ขนาด หนึ่ง กรัมครับผม จากนั้นเอาลูกโป่งครับ คลุมฝานี้ไว้ ฝาขวด ปากขวด เรียกปากขวด ทั้งสามลูกครับ จากนั้นครับ เอาเทผงฟูเข้าไปในขวดครับผมขนาดสามขนาดสังเกตดูทั้งสามขวดครับผม และบันทึกผลการทดลองครับ